โอเค สวัสดีครับ พบกับผม M ในช่อง MHub V สาม นะครับ วันนี้ก็มี mod มาแนะนำนะครับ mod เกม <coughs> เกมใหม่เลยนะ SoulLand Advent of the God นะครับ ก็เอาจริงๆ มันไม่ได้โกงมากอะผมพูดตรงๆ มันไม่โกงมากนะครับ พูดไปตรงนี้เราไม่ได้ไม่ได้โกงมาก มันจะโกงแค่ ดันส่วน อ่าเรียกว่านะ ดันส่วนตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่านข้อมูลแป๊บนึงนะครับ ผมเห็นในกลุ่มอยู่เขาเอามาลงอยู่นะครับ มันมันมัน มันไม่ได้โหดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาผมอ่านฟังผม save ข้อมูลไว้อยู่สักครู่นะ อ่าไหนวะอันนี้ไงเจอละ เขาบอกว่า เขาว่า เขาว่าใช้ได้ใช้ได้กับแค่ quest แรกๆนะครับแล้วอ่าแล้วก็ login Gmail ไม่ได้นะครับ เข้าได้แต่ไอ เป็นแบบกัดนะครับ โอเคผมเข้าเกมมาให้ดูนะครับ ผมจะอธิบายได้อธิบายด้วย อ่ะ ก็คือ มัน เอาง่ายๆก็คือมันเอาไว้แค่เก็บเวลช่วงแรกๆเฉยๆนะครับ แค่นั้นแหละ มันไม่ได้โกงมากเอาตรงๆอ่ะ แค่เอาตอนแรกยี่สิบนาทีแรกเราน่าจะทำมันผมไม่เคยเล่นนะเกมเนี้ย ยี่สิบนาทีแรกน่าจะทำ quest แรกๆเอาไว้ช่วยเฉยๆนะครับ นอกนั้นมันก็จะแบบ นอกนั้นมันก็จะแบบว่า อ่ะ damage เหมือนเดิม สมมติมี damage ห้าร้อยใช่ปะ damage ห้าร้อยก็ห้าร้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดโหมดโหมดปกตินะทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบโหมด อ่า ดันส่วนตัวนะครับ ดันส่วนตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกนะ อ่า เป็น quest แรกๆอ่ะ อืม เป็น quest แรกอ่ะ สมมติว่า damage ห้า ห้าร้อยใช่ปะพอเปิด พอเปิด อ่า ไปปุ๊บ พอเปิดไอ้ตัวนี้ปุ๊บ มันจะมีไหม one hit kill นะครับ กับ God Mode นะครับ พอเปิดปุ๊บ มันก็คือ one kill คือตีหนึ่งทีอ่ะ ก็คือตายเลยนะครับ damage ห้าร้อยก็ตีตาย แต่ว่ามันแค่แรกๆเฉยๆนะครับ เป็นแค่ quest แรกๆนะครับ ไม่มีผลในระยะยาวนะครับ ไม่มีผลแบบว่าโกงไปทั้งเกมอะไรเงี้ย เออ จะเจอพวกเติมมาเป็นล้านเงี้ย เราตีครั้งเดียวตายเงี้ย มัน มันไม่ใช่นะครับ แค่แค่ มัน มัน มันแค่อำนวยความสะดวกแค่ตอนช่วงเก็บ quest แรกๆเฉยๆนะครับ โอเค ส่วนการ login นะครับ การ login ก็คือมันเข้าได้เฉพาะ อ่า แบบ guest นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ผม log log out ออกก่อน อ่ะ <coughs> มันเข้า Gmail ไม่ได้นะครับ เข้า Gmail ไม่ได้ อันนี้มันเป็นของ Apple เนาะ ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ การ login นะครับ หรือว่าเป็น อ่า เลขติดเครื่องนะครับ แล้วก็ Account ตัวนี้ก็จะเป็น Account ของ เนี่ยนะครับ นี่นะ ชื่อของมันนะครับ ผมอ่านไม่ออกหรอก <laughs> อ่ะ ของมันนั่นแหละนะครับ ของเจ้าตัวเกมนะครับ ผมก็ลองสมัครแล้วก็โอเค มันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็สมัคร โอเค เดี๋ยวผม จะ login เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอจะปิดข้อมูลนิดนึงนะ โอเค เมื่อผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็โอเค กดเข้าสู่ระบบเข้าสู่โลกไปเลยนะครับ อันผมไปเล่นให้ดูนะ โอเคนะครับ ก็เข้ามาในเกมผมเล่นได้ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ได้แป๊บเดียวนะครับ ผมแค่มาลอง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ไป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 โอเค โอเค เราลองไปดูนะครับ แรกๆมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปึ๊บ แรกๆเราตีไหม พอเราเปิด น่ะ เห็นไหม <laughs> พอเปิดปึ๊บเห็นไหม ตายเลยนะครับ อ่ะ ผมเปิดไปเลยแล้ว อ่ะ ผม อ่ะ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวเผื่อนี่อีก ผมว่ามัน อ่า เท่าที่เขาบอกมาในกลุ่มนะ เขาบอกว่าแค่ ยี่สิบ นาทีแรกนะครับ อ่า เป็นของ ค่าย แบ็กมอด นะครับ แบ็กมอด นะ เออ ตั้งชื่อมั่วๆแล้วกันนะครับ ตั้งมาก็ช่างมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าคิดจะเล่นเดี๋ยวค่อยมาตั้งใหม่นะ อะไรวะเนี่ย อ่ะ มันตีสองทีปะ หมดยัง อ่ะ พอเราเปิด นี่เป็นไง <laughs> ตายเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มันใช้ได้แค่ แค่นั้นนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปต้น ตอนต้น ต้นคลิปว่ามันใช้ได้แค่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้หมดอายุหรอกแต่แค่มัน มัน มัน มันแค่อำนวยความสะดวกในตอนเราเก็บไว้แรกคือแบบ ให้มันผ่านไปเร็วๆนะครับ โอเค mod มันก็แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม มาแนะนำไม่เฉยนะครับ มาแนะนำไม่เฉยไอ้มาทำคลิปแนะนำไม่เฉยนะครับ ก็ จะเล่นมาเล่นกันแล้วแต่นะครับ ไม่ต้องดราม่ากันนะ ไม่ต้องดราม่ากัน เพราะว่ามันไม่ได้โกงนะครับ ผมพูดไว้ตรงนี้ว่าไม่ได้โกง ไม่ได้แบบว่า ตีทีเดียวตายอะไรเงี้ย เออ ทีเดียวตายทั้งเกมเงี้ยครับ เพราะว่ามันแค่ มันก็แค่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแค่ทำ quest เริ่มแรกเฉยๆนะครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งคลิป อ่ะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดจากอ่าของ Black Mod มา แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอามาใส่ลิงก์ส่วนตัวแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้โหลดโหลดง่ายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนโหลดไม่เป็นใน Black Mod นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้